สวัสดีค่ะ ชื่อดารุณีทองเมืองหลวงนะคะ เอค่ะ
ครับวันนี้คุณเอมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
อ่าหลักสูตร
เครื่องสักไฟฟ้า
หลักสูตรเครื่องสักไฟฟ้าค่ะ
ครับหลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนฮะ
อ่าคือครูอาร์ตค่ะ
กับครูปอยด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สอนเป็นยังไงบ้างครับครูอาร์ตครูปอย
ก็โอเคค่ะ ครูน่ารักสอนเข้าใจ <laughs>
ฮะ แล้วคุณเอทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอฮะ
อ่าอ่าทางไลน์ค่ะอ่าอินเทอร์เน็ต
ฮะ
ค่ะ
แล้วได้ดูเปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมครับคุณเอ
ไม่ค่ะ พอดีเจอก็โดนเลย
โดนตัดสินใจมาเรียนเลย
ตัดสินใจเลยค่ะ
แล้วมาเรียนแล้วประทับใจอะไรบ้างครับคุณเอ
ก็ประทับใจสถาบันนะคะแล้วก็
ฮะ
คุณครู
ครับ
การต้อนรับรู้สึกรู้สึกคือชอบอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าดูมาหลายที่
ฮะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณเอฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยฮะ
อืมก็สำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ
ครับ
ถ้าสนใจสักคิ้วสามมิติก็เชิญได้ที่นี่นะคะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณเอมากนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ